สวัสดีครับ วันนี้มาร่วมศึกษากันนะครับผม ในการที่เราจะบินโดรนครั้งแรกเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับผมประมาณนี้ อันดับแรกถอดอ่า ที่ปิดนะครับผมเขาเรียกว่าที่ครอบ กันใบพัดนะครับผมแกะออกเลย นะครับผมเสร็จแล้วเราก็อย่าลืมถอดตรงนี้ออกทุกครั้งก่อนนะครับผมถอด อ่าเขาเรียกตัวครอบตัวครอบกล้องภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไร combo หรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่าเออ gimbal เออถอด gimbal ออกเออประมาณนี้ อืมเสร็จแล้วระวังไว้ก่อนเลยยังไม่ต้องอ้าปีกนะอืม เช็คแบตเตอรี่ก่อน โอเค อันนี้มาร่วมศึกษากันนะครับผม สำหรับมือใหม่เนาะก็ผมก็มือใหม่เหมือนกันแหละไม่ได้เก่งอะไรเสร็จแล้วเราก็จะมีช่องใส่เมมแล้วก็อ่าอันนี้ใส่แบตเตอรี่ไปแล้วก็แค่ดันออก ปึ๊บเปิดเบาๆ เปิดเบาๆนะครับผม ใส่แบตเตอรี่เข้าไป ให้มันดังแก๊กนะผม แล้วก็ เอาจอยสติ๊กใส่ จริงๆเรายังไม่ได้บินหรอกแต่ว่าเราจะทำให้ดูเฉยๆเพราะว่าอันนี้จะ take off อ่าเขาเรียกว่าเออให้ดูไม่ใช่ take off สิ เขาเรียกว่า calibrate ให้ดูนะครับผมประมาณนี้ ทำไมต้อง calibrate calibrate ก็เพื่อว่าให้รู้ว่า อ่า เขาเรียกว่าปรับศูนย์ ปรับศูนย์เหมือนกับรถอะที่เราต้องปรับศูนย์ให้มันตรงอะปรับล้อให้มันตรงแล้วก็ให้รู้ว่าบริเวณที่เราได้ทำการอ่า calibrate ไปเนี่ยอยู่ตรงไหนเวลาเราเรียกเรียกกลับมาคืน เรียกกลับมาคืนอ่ะเรียกให้กลับบ้านอ่ะ แบบเราบินไปไกลเราหาไม่เจออย่างเงี้ยเรากดเอ่อ to home อะไรเงี้ย you to home อะไรของเขาอ่ะภาษาอังกฤษของเขาเออเราก็ไม่รู้ไม่เก่งเนาะเออประมาณนั้นแหละเพียงแต่ว่าบินเอ่อกดให้กลับมาบ้านก็คือปุ่มเนี้ยปุ่ม เออนะครับผมประมาณนี้เออ to home to home อะไรของเขานั่นแหละ มันก็จะมีสายแล้วก็เสียบผมก็มือใหม่นะประมาณนี้แล้วผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษด้วยครับผม ภาษาไทยกดสิไปบรอดแล้ว ใส่เข้าไป กดเปิด ครั้งที่หนึ่งกดครั้งที่สองค้างอ่าเครื่องเปิดนะครับผม กดครั้งที่หนึ่ง กดครั้งที่สองแบบละครั้งสองขีดนะครับผม กดครั้งที่หนึ่ง กดครั้งที่สองค้างไว้ โอเค โอเค ใบพัดทำงานนะครับผม กี่โมงทำงานแล้วนะครับ ทีนี้ทำไมเราถึงยังไม่ไม่อ้า เรายังไม่อ้า เนื่องจากว่าเราต้องการตั้ง จี พี เอส ให้มันรู้ แนะนำว่า แนะนำเลยนะครับผม ตั้ง จี พี เอส ตรงไหน บินตรงนั้นนะครับผม ไม่ควรตั้งที่บ้าน อย่างผมเนี่ยเห็นไหม ผมตั้งให้ดูนี่คือตั้งที่บ้านนะ แต่คือผมจะไม่ได้บินแค่มาทำให้ดูเฉยๆ เราต้องทำให้เป็นนิสัยนะผม บินที่ไหนทำที่นั่น บินทุกครั้งให้ทำทุกครั้งนะครับผม บินทุกครั้งให้ทำทุกครั้งเลยนะครับ อ่ะ เราออกไปก่อน อันนี้เพิ่งโหลดมาครั้งแรกแป๊บหนึ่ง คือ Android อย่างหนึ่ง Android จะระบบจะช้านิดนึง ไม่เหมือนไอไม่เหมือน iPhone นะ ประมาณนี้ แล้วก็ไม่กินแบตเท่าไหร่ แต่ Android จะกินแบตอ่ะเห็นไหม กล้องมันก็ทำงานอ่ะ จับไปจับมาเห็นไหมอืม อืม โอเคนะ ทีนี้เราจะทำการไหมขึ้น จี พี เอส ต้องบินด้วยความระมัดระวัง แต่เราไม่ได้บิน แต่จะมา take off ให้ดู การ take off take off ต้อง เอ่อ
The home point has been updated. Please check it on the map.
อืม นะครับผม ประมาณนี้ บินได้นะ อยู่ที่ เอ่อ ดาวเทียมอยู่ที่สิบนะครับผม แบตเตอรี่อยู่ที่สามสิบเจ็ดนะครับผม ตรงนี้เป็นการปุ่มสตาร์ทขึ้น สตาร์ทลง ให้มันขึ้นให้ หรือเราจะบังคับเองก็ได้นะครับผม ประมาณนี้ อ่า ทีนี้เราจะมาไม่นอกเรื่องแล้ว เราจะต้องมาทำการ เอ่อ เขาเรียกว่า คาราบิกัน กดตรงจุดๆสามจุด แตะเข้าไปนะผม ความสูงนะผม โดรนที่จะแบบว่าโดรนจะบินขึ้นสู่ระดับความสูงที่กำหนดไว้นะผม แล้วก็จะบินกลับมาในระยะนี้คือ แปดสิบ ผมตั้งไว้ อ่า การป้องกันความบินสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ ห้ามเกินนี้นะครับผมตามกฎหมายของประเทศไทย เดี๋ยวผิดกฎหมาย ระยะการบินเราจะตั้งมากกว่านี้ก็ได้ แต่ผมตั้งแค่ หนึ่งพัน กิโล เราจะไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย ก็ได้อะไรเงี้ย เราก็ตั้งไปนะครับผมประมาณนี้ อ่า เนาะ อืม แต่ผมจะไม่ไกลขนาดนั้น เพราะว่าผมยังมือใหม่อยู่นะครับผม เพราะว่าบินจริงๆก็ไม่ถึงหรอกนะผม เอาแค่ เอ่อ สัก แปดร้อยเมตร เจ็ดร้อยเมตรก็พอ โอเค ทีนี้ที่สำคัญหลักสำคัญเลย ทุกครั้งที่เราเข้ามาทุกครั้ง เราจะต้องตั้ง เข็มทิศปกติ เข็มทิศก็คือ จี พี เอส นั่นแหละนะผม เราบินตรงไหนให้ทำตรงนั้น อย่าทำ ไม่ใช่ว่าเราทำที่บ้านแล้วเราไปบินอยู่ อยู่ทุ่งนาไม่ได้นะ พอเรากดดูโทโฮมมาเนี่ย กดเรียกกลับบ้านมา เราบางทีเราหาโดรนไม่เจอ เรากดบินกลับมา มันจะไม่ไปหาเราตรงที่เราไม่ ไม่ได้ไปหาตรงตามทุ่งนานะ มันจะมาหาเราตรงบ้านเราที่เราทำ สมมติเราคาลิเบรตตรงเนี้ย ตรงที่บ้านเราตรงเนี้ย แต่เราไปบินทุ่งนาปั๊บ เวลากดดู to home หรือว่ากดกลับมาเนี่ย มันจะไม่ได้ไปทุ่งนา มันจะมาตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นแล้วพอมันมาตรงนี้ปั๊บ จบเลยครับ โดรนของคุณพังแน่นอน เพราะว่าชนต้นไม้ชนหลังคงหลังคาแน่นอนนะผม อันนี้คือแค่มาสาธิตให้ดูว่าเราต้องดู to home ทุกครั้ง สองระบบ แล้วก็มีลักษณะแบบนี้เมื่อคืนนี้ผมได้โดนมานะผมว่าเราอัปเดตซอฟต์แวร์อะไรเรียบร้อยแล้ว ขึ้นคำว่าไม่อนุญาตให้การบินซอฟต์แวร์ไม่ไม่รองรับ หรือว่าขึ้นเป็นตัวสีแดงว่าซอฟต์แวร์ไม่ไม่ทำงานขึ้นเป็นตัวสีแดงเลยทุกครั้งที่มันจะขึ้นมันจะขึ้นตรงเนี้ยนะครับผม ความหมายคือว่า ถ้าเราอัปเดตซอฟต์แวร์ไปแล้วนะ แต่มันขึ้น นั่นความหมายว่าเราไม่ได้ do to home เราต้องมากดคำว่า do to home อันนี้จากประสบการณ์ที่เจอมานะอืมเราต้องมาที่เข็มทิศแล้วก็ ไอ เอ็ม ยู ปกติ ไอ เอ็ม ยู นี่สำคัญต้องสองอย่างนี้ต้องทำให้ได้ อันครั้งแรกเราต้องไปที่ ไอ เอ็ม ยู ทำไมต้องไปที่ ไอ เอ็ม ยู เพราะว่าเราไม่ได้กางปีก ถ้าเรากดเข็มทิศปกติเราต้องกางปีก พอกางปีกเสร็จแล้วเราต้องมา ไอ เอ็ม ยู ทีหลังเนี่ย มันจะเป็นการเอ่อฮุบปีกขึ้น เพราะฉะนั้นมันจะเสียเวลา เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องทำ เพราะว่าเป็นการประหยัดโดรนด้วย ประหยัดน้องโดรนของเรา น้องมินิของเรานะครับผม ประมาณนี้ เราก็จะกด ไอ เอ็ม ยู นะครับผม กดเข้าไปนะครับผม วางโดรนในพื้นที่ราบ ปรับพื้นที่เรียบ ตามของเขาเลย ตามรูปของเขาเลยนะ อืม ผมจะกดคำว่าเริ่ม นะผม เริ่ม โอเค อ่า ตามรูปของเขาเลยนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม ประมาณนี้ รอไปก่อนหนึ่ง เขากำลังวัด เสร็จแล้วเราก็นอนตามเขาเลย เหมือนกับว่าเราขับรถต้องตั้งศูนย์อย่างเงี้ย อืม ทำตามเขาเลย เขาให้คว่ำเราก็คว่ำ คว่ำตามรูปของเขาเลยนะ อ่า คว่ำตามรูปของเขาเลย เขาให้คว่ำเราก็คว่ำ แล้วต้องได้นะ รูปร่างต้องได้นะ อ่ะ เขาให้ตั้งตะแคง เราก็ตั้งตะแคงตามเขา อืม ประมาณนี้ อืม เขาให้เรา อ่า หงายขึ้น เราก็จะหงายขึ้น อ่า หงายขึ้นแบบนี้ เขาให้เราหงายขึ้น เสร็จแล้วเขาจะให้เรา วางโดรน เรียบร้อยกำลังรีสตาร์ทนะครับผม อ่า การเทียบ การเทียบสำเร็จมันก็จะออกจากระบบไปเลย โอเคนะ นี่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะทำการอ้าปีก ดันปีกที่หนึ่งออก ขาหน้าออก แขนดัน ดันแขนออก ดันขาออก วาง ไปตรงจุดสามจุดตรงนี้ เสร็จแล้วเรา อันนี้ปกติแล้วเราเทียบไปแล้วใช่ไหม ไอ เอ็ม ยู เราเทียบไปก่อน เพราะว่าเราจะไม่ต้องกางปีก ไม่ต้องกางขาเขา เสร็จแล้วเรามาที่เข็มทิศ เข็มทิศปกติก็คือ จี พี เอส ของเราแหละ กดเข้าไปนะผม รักษาให้พ้นจาก โลหะหรือวัตถุที่มีบรรจุ ไฟฟ้า และให้แน่ใจว่าอยู่ระหว่างโดนพื้นที่ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เมตร นะครับผม ประมาณนี้ อ่า ตามอ่านเป็นภาษาไทยได้ แต่ตอนนี้ไม่เป็นภาษาไทย เรากดเข้ามาเริ่ม อ่า มันให้ทำยังไง มันให้เราหมุนโดรนไปในที่ราบ แล้วก็หมุน มันให้เราหมุน ตั้งโดรนไปอย่างนี้ นะครับผม ประมาณนี้ เห็นไหม นะเราก็จะหมุนตามเขา แบบแนวดิ่ง หมุนนะ เขาให้เราหมุนแล้วก็หมุนตามเข้าไป อ่า การเทียบสำเร็จแล้ว เรียบร้อย อืม มันจะขึ้นตรงโทร เอ่อ โทรศัพท์ของเราว่า การเทียบสำเร็จแล้ว แค่นั้นเอง จบ เรียบร้อย แค่นี้ เราก็สามารถขึ้นบินได้ ถ้าตัว ตัวสีแดงขึ้นก็คือว่า จี พี เอส น้อย ยังไม่บิน ยังไม่ให้เราบินนะครับผม แค่นั้นเอง ประมาณนี้แหละ เราก็ ต้องทำการ เขาเรียกว่า บินทุกครั้ง ให้ทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้นะครับผม ไม่มากก็น้อยนะผมลอง อ่า ทำทุกครั้ง
Point has been updated.
อืม
Please check it on the map.
ถ้าดาวเทียมมันได้สิบขึ้นไป มันจะ มันก็จะบอกว่าให้เราบินขึ้นได้นะครับผม ประมาณนี้